ครับติดตามผลอัปเดตเพรมน่าไต้หวัน สวนป่ารากโหย่ง กระถางนี้ก็เคยลงคลิปไปแล้ว มาดูความคืบหน้าว่าไปถึงไหนกันแล้ว กระถางนี้มีทั้งหมด15ต้นครับ สนใจอยากเอาไปดูแลต่อก็ทักมาได้ครับ ทางนี้ก็เปิดที่ 1,000 บาท พร้อมส่งครับ 1,000 บาทเท่านั้น ส่งถึงบ้าน สวนป่าสวยๆ จิ๋วๆ นำไปแต่งต่อได้เลยครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สนใจก็ทักมาครับ สวัสดีครับ